สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าใน Shopee นะคะ สินค้า เก้า บาททุกชิ้น แถมส่งฟรีด้วย
We feel alive in the light, feel alive in the summertime. Whoa, whoa, and we are breaking free now wherever we go.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าใน Shopee นะคะ สินค้า เก้า บาททุกชิ้น แถมส่งฟรีด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ สินค้า เก้า บาทจาก Shopee นี้ที่สั่งไปก็เป็นใส่รองเท้านะคะ ในราคา เก้า บาท
Okay.
เนี่ย นี่จะเป็นที่ใส่รองเท้า อาจจะดูยับสักหน่อยแต่ว่าโอเคอยู่ค่ะ เป็นผ้าร่ม เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้ดูนะคะ ก็คือที่เขาบอกไว้มันจะใส่ได้สองคู่ก็คือตรงเนี้ยจะใส่เป็นผ้าใบก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าแล้วแต่เราอะเนาะ แต่ส่วนตรงเนี้ยค่ะมันจะใส่เป็นรองเท้าแตะที่เป็นตาข่ายอะนะ เหมาะกับการถือขึ้นเครื่อง คือมันจะมีที่หิ้วอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ มีที่หิ้วตัวตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาใส่กัน ว่าจะใส่ได้ไหม เนี่ยนะคะ พอดีเลย สะดวกสบายมาก รูดซิป ปั๊บ นี่ ถือขึ้นเครื่องได้สบาย ส่วนวิธีการสั่งนะคะ เรามีคลิปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูวิธีการสั่งได้เลย ก็คือวิธีการสั่งจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้าไปที่แอป Shopee นะคะ แล้วก็เลือกไปที่หมวดสินค้า เก้า บาท เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็เก็บโค้ดส่งฟรีนะคะ โค้ดส่งฟรีนี้จะต้องเก็บทุกครั้งนะคะ ที่สั่ง แต่จะมีระยะเวลาแล้วก็ อ่า จำนวนจำกัดนะคะ ต้องรีบเก็บให้ทัน เลื่อนลงมาดูสินค้าข้างล่างว่าสนใจอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ สินค้าก็จะประมาณนี้ เริ่มต้นที่ เก้า บาท นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นว่ามีให้กดแจ้งเตือนได้ สินค้าที่เราชอบอะค่ะ เราก็กดไปเลย แจ้งเตือน ชิ้นที่เราสนใจ ชิ้นที่เราชอบนะคะ มีเยอะแยะมากมาย ลองเลื่อนลงมาดู เริ่มต้นที่ เก้า บาท ทุกชิ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสั่งให้ดูนะคะ อืม เราจะสั่งเป็น อ่ะ ผ้าพันคอของน้องนะคะ จะลองสั่งให้ดู แล้วก็เลื่อนลงมาดู เนี่ยค่ะ เข้าไปเมนู เลือกดูว่าเราชอบสีอะไร แบบไหน ลายไหน ที่เราชอบ หลังจากนั้นก็เพิ่มไปที่รถเข็นค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็เลือกสินค้า แล้วก็ อ๋อ ลืมบอกไปเคล็ดลับในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถใช้คอยเป็นส่วนลดได้อีก นะคะ แล้วก็กดชำระเงิน เลือกโค้ดส่งฟรีจะมีสองส่วนนะคะ จะมีเป็น AirPay แล้วก็จะมีเป็นโค้ดส่งฟรีที่สามารถชำระด้วยบัตรเครดิต เก็บเงินปลายทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสะดวกนะคะ แต่อันนี้เราจะเลือกเป็นชำระเงินด้วย AirPay นะคะ ขั้นตอนการชำระเงินก็กดชำระเลยค่ะ แล้วก็ตรวจสอบสินค้า ดูโค้ดส่งฟรี ดูที่อยู่ ทาง Shopee เขาจะช่วยค่าจัดส่งเราประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเกินจาก สี่สิบ ก็คือเราก็ต้องออกส่วนต่างเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตรวจเช็คที่อยู่ ตรวจเช็คสินค้าว่าถูกต้องครบถ้วนไหม โค้ดส่งฟรีเลือกเรียบร้อยยัง กดสั่งสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนการชำระเงิน ถ้าชำระด้วย AirPay นะคะ เขาก็จะขึ้นยอดมา แล้วก็กดตกลงใส่รหัส เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างเจ้ากระเป๋าใบนี้นะคะ ที่เขา เอ่อเขียนไว้ว่าสำหรับเดินทางจริงๆแล้วมันไม่ได้เพียงแค่เดินทางนะคะ คือมันยังสามารถใส่ ไปยิมอย่างเวลาเราไปออกกำลังกายหรือว่าไปฟิตเนสเนี้ยค่ะ ก็สามารถใส่คู่ลำลองไปได้ทั้งผ้าใบแล้วก็รองเท้าแตะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างงานวันรับปริญญานะคะ ที่ว่าต้องหิ้วสัมภาระไปมากมายก่ายกองเลย เราก็จะสามารถใส่ในกระเป๋าใบนี้ไปได้ แล้วก็สามารถถือสะดวกแล้วก็เก๋ๆด้วยค่ะ นะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปสั่งกันดูนะคะ ใน Shopee มีวิธีสั่งให้แล้วลองเข้าไปดูได้เลย